ใช้นมจืดนะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร เกลือป่นค่ะนิดหน่อย หนึ่งในสี่ช้อนชา เนยค่ะ เราเอามาตุ๋นนะคะ ตั้งผ่านน้ำนะคะ ให้เนยละลาย แยกไข่ขาวกับไข่แดงค่ะ ต่ายใช้ไข่ไก่นะคะ สามฟอง ต้องเป็นไข่ที่แบบว่าสดใหม่นะคะ แป้งเค้กค่ะ แป้งเค้กนะคะ หกสิบ กรัม ผสมนะคะ ให้เนียนเข้ากันเลยค่ะ ใช้ไข่ขาว สาม ฟองนะคะ ต้องไม่มีไข่แดงปนเลยนะ ที่ตีนะคะ ก็ไม่ควรที่จะมีไขมันติดค่ะ ผสมกับน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวต่ายจะแบ่งใส่นะคะ สัก สาม ครั้ง ตีสปีดความเร็วสูงเลยค่ะ นี่นะคะ พอตั้งยอดอ่อนได้นะคะ ก็พอเลย สังเกตจากรอยตะกร้อที่เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะคะ แบ่งไข่ขาวนะคะ มาตะล่อมลงบนไข่แดง เบาๆมือนะคะ แต่ว่าต้องเร็วๆ ต่ายจะแบ่งใส่สักสามครั้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เทลงพิมพ์ที่เรากุกระดาษไขเอาไว้ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่พวก cream of tartar นะคะ ตีอย่างเงี้ย มันจะเห็นเป็นไอ้นี่อยู่แล้วค่ะ ฟองอากาศนิดนึงนะ เอาวางไว้ในถาดนะคะ ที่ใส่น้ำ และรีบเอาไปอบเลยค่ะ อบด้วยไฟล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เป็นเวลา สี่สิบ นาทีค่ะ ไฟล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใส่ฝอยทอง ค่อยมาเปิดไฟบนก็ได้ พอเราอบได้ สามสิบ นาทีเราก็เอามาใส่หน้าฝอยทองค่ะ แล้วค่อยเอาไปอบใหม่ ของต่ายมันจะไหม้นิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนที่อบทีแรกอะลืมปิดไฟบนจริงๆ ลืม ก็พยายามอย่าลืมกันนะคะ ไม่งั้นมันจะไหม้ก่อน ก่อนสุกนะ แล้วก็มาอบต่อเลยนะคะ อีกประมาณสักสิบนาทีค่ะ เพื่อให้เค้กสุกดีนี่นะคะ เค้กนิ่มๆเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ผงฟู ไม่ต้องใส่อะไรเลย นี่นะคะ แล้วก็แกะออกจากพิมพ์มาค่ะ แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ ดูค่ะ มันจะแบบนุ่มเด้งมากๆเลย ดูเนื้อนะคะ